สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูในวรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนให้นักเรียนมาชวนเล่นเรียนอ่านเขียนคิดกันค่ะนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ในบทเรียนนะคะ ในบทเรียนก็จะขึ้นเนื้อหาว่า นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้าย บินขวา บินมา บินไป ตอนนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนใส่ท่าทางตามคุณครูค่ะ ทบทวนเนื้อหาอีกหนึ่งรอบนะคะ นกกระจอกบินมา นกกระจอกบินไป บินซ้าย บินขวา บินมา บินไปนะคะ ให้นักเรียนทำท่าทางตามได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะขอเปลี่ยนจากคำว่านกกระจอกเป็นกาค่ะ ให้นักเรียนพูดตามและทำท่าตามคุณครูนะคะ กาบินมา กาบินไป บินซ้าย บินขวา บินมา บินไป ต่อไปนะคะ คุณครูจะขอเปลี่ยนจากคำว่ากานะคะ กาก็เป็นนกชนิดหนึ่งเช่นกันใช่ไหมคะ นกกระจอกก็เป็นนกชนิดหนึ่งเช่นกัน เปลี่ยนไปแล้ว2ตัวใช่ไหมคะ ตัวที่3ค่ะ คุณครูจะขอเปลี่ยนเป็นนกแก้วค่ะ เตรียมนะคะ พร้อมค่ะ ทำท่าตามด้วยนะคะ นกแก้วบินมา นกแก้วบินไป บินซ้าย บินขวา บินมา บินไป เห็นไหมคะ ได้3ตัวแล้วค่ะ นกของนักเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ นกตัวที่4นะคะ จะใช้คำว่า นกพิราบค่ะ เห็นไหมคะ นกพิราบจะอยู่บนหลังคาบ้านเราเยอะแยะมากมายไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นทำท่านกพิราบกันค่ะ พร้อมนะคะ นกพิราบบินมา นกพิราบบินไป บินซ้าย บินขวา บินมา บินไป เห็นไหมคะ ได้นกไปถึง4ตัวแล้วค่ะ นกตัวสุดท้ายนะคะ คือ นกขมิ้นค่ะ เด็กๆรู้จักนกขมิ้นไหมคะ นกขมิ้นก็จะเป็นนกตัวเล็กๆนะคะ เป็นนกตัวเล็กๆนะคะ สีสันน่ารักน่ารักนะคะ เอาละค่ะ เรามาเปลี่ยนคำนะคะ เป็นนกขมิ้นกันดีกว่าค่ะ แล้วทำท่าทางตามคุณครูด้วยนะคะ นกขมิ้นบินมา นกขมิ้นบินไป บินซ้าย บินขวา บินมา บินไปค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือนกในบทเรียนของนักเรียน นักเรียนรู้จักนกชนิดไหนอีกบ้างคะ ให้นักเรียนทำท่าตาม หรือทำท่าด้วยจินตนาการของนักเรียนได้เลย โดยใช้คำเหล่านี้ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะสอนนักเรียนอ่านคำต่อไปนะคะ ในหน้าต่อไป แมวเดินมา ต่อไปค่ะ หมาวิ่งไป แมวเดินไว หมาย้อนกลับมา เห็นไหมคะ คำมีอยู่แค่นี้นะคะ ต่อไปนักเรียนจะเห็นว่าเขาให้ภาพสัตว์มาด้านล่าง เห็นไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีช้าง มีม้า มีวัว และลิงค่ะ ให้นักเรียนเอาคำเหล่านี้นะคะ มาเติมนะคะ โดยเปลี่ยนจากคำว่าแมวและหมาค่ะ เป็นสัตว์ทั้ง4ตัวนี้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ทำท่าทางตามคุณครูได้เลยค่ะ หรือนักเรียนจะทำตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ บรรทัดแรกค่ะ ให้นักเรียนใช้คำว่าช้างค่ะ ช้างเดินมา ช้างทำท่ายังไงคะลูก ช้างจะต้องมีงวง ลักษณะงวงค่ะ ช้างเดินมา ต่อไปค่ะ ประโยคที่2นะคะ ใช้คำว่าวิ่งไป เขาให้เราเติมสัตว์อะไรคะ สัตว์ตัวที่2คือม้าค่ะ ม้าทำท่ายังไงคะ ม้า ฮีใช่ไหมคะ ร้องฮีฮีอย่างนี้ใช่ไหมทำท่าแบบนี้ ใช้คำว่าวิ่งไปก็จะเป็นม้าวิ่งไปค่ะ ต่อไปสัตว์ตัวที่3ค่ะ เขาให้คำว่าวัวค่ะ วัว วัว วัวนะคะ วัว วัวลักษณะของวัวเป็นยังไงคะลูก มีอะไรให้เราเห็นชัดเจน มีเขาค่ะ เห็นไหมคะ มีเขาแต่เขาของวัวเนี่ยไม่ยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาจะสั้น นักเรียนทำเขาแบบนี้นะคะ เป็นวัวค่ะ วัวจะใช้คำว่าเดินไวนะคะ วัวเดินไวค่ะ ต่อไปสัตว์ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นลิงนะคะ เราแล้วนะคะ ใช้คำว่าย้อนกลับมาใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ย้อนกลับมา ลิงย้อนกลับมาให้นักเรียนหมุนตัวค่ะ แล้วหันกลับมาให้ทำหน้าเป็นลิง ดูสิคะว่าใครจะทำหน้าเป็นลิงได้บ้าง ลองมองคุณครูนะคะ พร้อมนะคะ ใช้คำว่าย้อนกลับมาโดยเติมคำว่าลิงด้านหน้าก็จะเป็นลิงย้อนกลับมา ลองทำท่าได้เลยนะคะ 1 2 3 นักเรียนเห็นหน้าคุณครูไหมคะ คุณครูทำหน้าลิงด้วยการใช้ลิ้นนะคะ ดันไปบนริมฝีปากด้านบนของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นหน้าลิงแบบนี้นะคะ มา <laughs> ไปลองทำดูนะคะว่าจะเหมือนลิงไหมคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ นักเรียนสามารถใส่ลีลาและท่าทางตามบทเรียนของนักเรียนได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกสนานกันไปนะคะ นักเรียนคะ หน้าสุดท้าย เด็กๆจะเห็นในบทเรียนมีอะไรขึ้นมาคะ มีเพลงอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ กลับมานะคะ ปรับอารมณ์นิดนึง คุณครูจะสอนเนื้อหาต่อไปนะคะ เพลงฉันรักสายฝน เห็นไหมคะ สายฝนเนี่ยจะเกิดจากที่ก้อนเมฆดำๆใช่ไหมคะ ก้อนเมฆดำๆเกิดจากไอน้ำนะคะ เจอกระทบกับความร้อน แล้วก็ระเหยไปบน บรรยากาศ แล้วก็ไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ จากนั้นพอมันรวมตัวกันเยอะๆ มันเกิดความหนัก มันก็จะตกลงมาเป็นสายฝนใช่ไหมคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของเพลงฉันรักสายฝนค่ะ นักเรียนอ่านเนื้อหาตามคุณครูนะคะ ซาซา สู้สู้ สู้สู้ ซาซา สู้สู้ สู้สู้ เสียงฝนตกหนัก ฉันรักสายฝน นักเรียนสังเกตคำให้ดีนะคะ คำว่าสู้ สู้ในที่นี้คือซอโซ่สระอู ไม้เอก สะกดแจกลูกได้ว่า ซออูซู ไม้เอกสู้ คำว่าสู้ในที่นี้จะมีคำพ้องเสียงนะคะ คำว่าสู้ซอโซ่จะอยู่ในอักษรต่ำ นะคะ จะเป็นคำพ้องเสียงกับสอเสือสระอู ไม้โท สออูสู สูไม้โทสู้ ซึ่งมีความหมายต่างกันนะคะ สอเสืออยู่ในอักษรสูง นะคะ นักเรียนดูคำว่าสู้ในที่นี้เป็นความหมายของคำว่าสู้ในที่นี้จะหมายถึงเสียงของน้ำฝนค่ะ น้ำฝนตกลงมาเสียงดังสู้สู้แต่คำว่าสู้สอเสือคำนั้นจะหมายถึงการต่อสู้ค่ะ นักเรียนจำให้ดีนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งสองคำนี้ความหมายต่างกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ไปหัดร้องเพลงนะคะ เพลงเนื้อหาสั้นๆนะคะ เขาให้ความหมายเกี่ยวกับสายฝนนั่นเอง นักเรียนอย่าลืมนะคะ สายฝนเนี่ยจะทำให้ต้นไม้นะคะ เมื่อตกลงมาแล้วทำให้ต้นไม้เกิดความชุ่มชื่นนะคะ ต้นไม้ก็จะดีใจนะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาต่อไปนะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนทำเสียงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เตรียมตัวนะคะว่าเสียงที่นักเรียนจะ ได้เคยได้ยินนะคะ เสียงที่นักเรียนจะตอบคุณครูเนี่ยจะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เป็นเสียงที่นักเรียนต้องเคยได้ยินแน่นอนนะคะ เอาละค่ะนะคะ เสียงที่หนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนเสียงกันนะคะ เสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้องเนี่ยน่ากลัวมาก นักเรียนบางคนเนี่ยปิดหูเลย เสียงฟ้าร้องดังอย่างไรคะ นักเรียนออกเสียงมาได้เลยนะคะ แต่เสียงฟ้าร้องของคุณครูจะดังครืนครืนนะคะ ครืนครืน คอรออือนอครืนนะคะ เสียงฟ้าร้อง ดังครืนครืน ต่อไปค่ะ เสียงที่สองนะคะ นักเรียนอาจจะได้ยินเสียงแบบอื่นก็ได้นะคะ คุณครูไม่ปิดกั้นนะคะ เอาละค่ะ เสียงที่สองนะคะ เสียงลมพัดค่ะ นักเรียนดูในภาพ นักเรียนจะเคยฟังไหมคะ เสียงลมพัด เสียงลมพัดจะดังแบบไหน เสียงลมพัดของคุณครู เสียงจะดัง วิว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 ค่ะ วิววิวเขียนยังไงคะ วออีวอวิวไม้โทวิวนะคะ วิววิวค่ะ แล้วเวลาทำเสียงให้มันเหมือนเสียงลมพัดก็จะเบาเสียงนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเสียงลมพัดดัง วิววิวนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เสียงที่3ค่ะ จะเป็นเสียงน้ำไหลค่ะ เสียงน้ำไหลนักเรียนต้องเคยได้ยินเสียงน้ำไหลแน่นอน เสียงน้ำไหลของนักเรียนจะดังแบบไหนคะ เอาละค่ะ ที่ครูอัดเคยได้ยินมา เสียงน้ำไหลของครูอัดก็คือ เสียงน้ำไหล จอกจอกเห็นไหมคะ ของครูอัดนี่น้ำไหลนิดๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยดังจอกจอก หรือบ้านใครจะดังสู้สู้ก็คือไหลมันเป็นยังไงคะ ไหลแบบแรงค่ะ ไหลแบบไหนก็ได้นะคะ เสียงน้ำไหลนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เสียงที่4ค่ะ เสียงนี้นักเรียนต้องเคยได้ยินแน่นอนนะคะ ขับผ่านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีเสียงรถไฟแล่นค่ะ เสียงรถไฟแล่นดังแบบไหนคะ เอาละค่ะ เสียงรถไฟของครูอัดนะคะ มันจะดังปูนปูน ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักนะคะ เสียงครูอาจจะดังแบบนี้ เสียงของนักเรียนจะดังแบบไหนคะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้คุณอัดฟังนะคะ แล้วแต่จินตนาการของนักเรียนเลยค่ะ ว่าจะดังแบบไหนนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงต่อไปนะคะ เสียงไก่ขันค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ตื่นแต่เช้านะคะ ก็จะได้ยินเสียงไก่ขันค่ะลูก เสียงไก่ขันของนักเรียนเป็นอย่างไร เอามาฟังเสียงไก่ขันของคุณครูนะคะ ว่าจะดังแบบไหน เสียงไก่ขันของคุณครูดัง เอกอีเอกเอก เอกอีเอกเอก เห็นไหมคะ เสียงดังแบบนี้เลยค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงต่อไปนะคะ เสียงกบร้อง ถ้ามีฝนตกเมื่อไหร่ก็จะได้ยินเสียงกบร้องทันทีค่ะ เสียงกบร้องเสียงดังอย่างไรคะ เสียงของคุณครูนะคะ ที่คุณครูเคยได้ยิน เสียงกบร้องดัง อบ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  เห็นไหมคะ ของนักเรียนเป็นแบบนี้ไหมคะ ไปลองดูนะคะ ลองทำเสียงให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ต่อไปค่ะ เสียงช้างร้องค่ะ เอาละค่ะ เสียงช้างร้องถ้าเป็นในเรื่องนะคะ เสียงช้างร้องของนักเรียนที่นักเรียนเคยได้ยินมาก็จะดังแบบไหนคะ ของครูอาจเคยได้ยินเสียงช้างร้องดังแปรนแปรนนะคะแต่ถ้าเป็นใบโบกใบบัวเขาส่งเสียงยังไงคะ เอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ขึ้นอยู่กับจินตนาการนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ต่อไปนักเรียนเรียนเสียงสัตว์อะไรได้บ้างนะคะ ลองทำดูค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เล่นและทำท่าและเรียนเสียงสัตว์กันมาอย่างสนุกสนานแล้วนะคะ คุณครูขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ